เรียงไปจากซ้ายไปขวาได้เลยนะครับ พร้อมนะครับ ready set 3 2 1 go สวยครับ เกือบได้ครับไม่พออ้าว เรียบร้อยครับ over finish ไปนะครับไปต่อนะครับ ready set 3 2 1 go shoot ได้ครับ พอลายสวนกันมากแต่ยังไม่ได้ชนกันเรียบร้อยเรียบยังได้อยู่ครับ และเกือบไปนะครับเป็นทางโกเลมนะครับผมของลูกพี่เอจานนะครับ over finish ได้ไป2แต้มนะครับ2เท่าครับตอนนี้ set 3 2 1 go shoot สวยครับ เรียงมาอย่างนี้ ฟินิกไม่เข้าอะไรฟินิก
ใช่
ยังไม่ยอมไป ฟินิกไปแล้ว งานนี้อาจจะ4เบ spin finish ไปนะครับผมเอานะครับ ready set 3 2 1 go shoot สวยครับโอ้ดอกไปนู่น ยังไม่พอครับ ถ้าช้อนไปใส่แท็กน่าจะกระเด็นออกได้น่าได้ลุ้น เรียบร้อยครับผมจบเกมไปที่4-2ครับผมรุ่นพี่ปอชนะไปครับ โอเคพร้อมนะครับ ready set 3 2 1 go shoot สวยครับ เอ้าเกือบครับผมเกือบอีกครับ เกือบ over เป็น extreme กันไปแต่ยังได้อยู่ครับ โอเคยังชนไปอยู่ครับ เริ่มเห็นลาย Wizard Rod ครับ ถ้าทนอีกหน่อยฉลามจะขูดพื้นแรงเรียบร้อยครับผมไปทาง Shark Scale นะครับรุ่นพี่ปอนำไปก่อน 1-0 ด้วย spin finish ครับพร้อมนะครับ ready set 3 2 1 go shoot นะครับ กลับมากันได้นะครับ เรียบร้อยครับผม spin finish นะครับลูกพี่ปอได้ไป1แต้มครับผมนะครับ ready set 3 2 1 go shoot ขออีกรอบนะครับ ที่3ครับ ready set 3 2 1 go shoot สวยครับ ร้อยดังตึง เอ้าเรียบร้อยครับผมโอเคครับ ready set 3 2 1 go shoot สวยครับ นี้ เอาแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับผม ดูกันนะครับ ready set 3 2 1 go shoot สวยครับ ยังใส่ลายกันอยู่ครับ ชนไปไม่พอครับผม
ตอนนี้มันถูกแล้วเรา
เออ ชนกันเรื่อยๆทางนู้นน่าจะ free ball ก็ roll off จับภาพพลาดได้ผู้ชนะครับผม เรียบร้อยครับเป็นทางรุ่นพี่ปอนะครับ ชนะไปด้วยคะแนน4-2ครับผม โอเค Ready set 3 2 1 go มาครับมา อันนี้ยากครับ ร้อยครับผมพร้อมนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot พลาดได้ spin finish ครับ เรียบร้อยครับผม เป็นทางรุ่นพี่ปอนะครับ ได้ไปหนึ่งแต้มที่ spin finish นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot ดอกไปครับ พลาดไปสวยมากครับอันนี้เป็นทางรุ่นพี่ปอนะครับ over finish ไป นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot สวยครับ เจอกันอีกแล้วคู่นี้ โอเคครับผมเป็นทางรุ่นพี่ปอชนะไปนะครับด้วยสกอร์4-2ครับ คู่ เอาละครับ Ready set 3 2 1 go shoot ไปครับ โอ้ก่อลายไปแล้วครับฉลามของใครไม่รู้ ลงมาแล้ว ใช่ครับ โอเค spin finish ไปครับ เป็นทางรุ่นพี่ปอนำไปก่อน1-0ครับผมขอจัดขนาดใหม่นิดนึงนะครับ นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot ไปครับ ไม่กลับมาครับผมเป็นของรุ่นพี่เจนะครับ over finish ได้สกอร์ไป2-1 A3 ครับ Ready set 3 2 1 go shoot ช่วงท้ายๆได้ต้องจ่อกล้องใกล้ๆ โอเคครับ Wizard Rod ของรุ่นพี่ปอนะครับ spin finish ได้สกอร์ไป ตอนนี้2เท่าครับผม reset เบ เบลำดับที่4นะครับผม โอเคครับ ready set 3 2 1 go shoot เลยครับ โอ้ Wizard Rod เข้าลายไปครับ ลงมาไม่น่าโอเคยังไม่พอครับ ลงมาแย่งกันตรงกลางครับ โอเคครับผมไปทาง Wizard Rod นะครับ โอเค spin finish ได้สกอร์ไปนะครับ เอานะครับ ready set
ครับครับ
ได้อยู่ครับ เบตัวที่5ครับ ready set 3 2 1 go shoot เลยครับ3ที่เกือบออก extreme ครับแต่ยังได้อยู่ พยายามวนกันอยู่ตรงในครับ ยังไม่พอครับ ถ้าเมื่อกี้เข้ามุม over อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นเอาคะแนนนะครับ หลังยังมีแรงอยู่นะครับ ยังมีโอกาสได้ชนไปเรื่อยๆ ขาดได้ผู้ชนะครับ โอเคครับเป็น
ขอบคุณครับ
SHARK SCALE ของลูกพี่ปอชนะไปนะครับ
ขอบคุณครับ
จบด้วยสกอร์4-2 ครับผม เบแรกครับ ready set 3 2 1 go shoot เลยครับ SHARK SCALE เอียงมาแบบพร้อมเจาะครับ ยังดูเชิงกันอยู่ครับ พวกเขามาใกล้กัน ก็ยังจ้องตากัน วนกัน
รอเจาะเฉย
ดูกันนะครับว่าแรงเจาะจะพอหรือไม่เขายังจี้ไปเรื่อยๆครับ
ฉลามกำลัง เข้ามาด้วยความ
อ๋อ ทางฟ็อกของเราเริ่มเอียงอ้าวเริ่มใกล้จะมีผลนะครับ โอเคครับเป็นทางตัวฟ็อกมิลาดของลูกพี่เจนะครับได้ไป 1-0 ครับผม spin Ready set 3 2 1 go shoot โอเคเป็นของลูกพี่โอเคครับผมลูกพี่ปอได้ไปนะครับ3แต้มนะครับด้วย spin finish นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot เอาละครับเอียงกันไปคนละฝั่งครับ ลงมาแล้วชนกันไหม แรงยังชาร์จกันครับ เขายังจี้กันอยู่ตรงกลางครับ โอเคครับเอลำดับนี้ จบด้วย spin finish ครับเป็นทางลูกพี่ปอนะครับชนะไปด้วยสกอร์4-1ครับผม โอเคพร้อมนะครับ ready set 3 2 1 go shoot เลยครับ เมื่อกี้ได้จี้กันต่อเกือบได้ extreme กันไปนะครับแต่ยังกลับมากันได้ ฉลามตัวหนึ่งเริ่มขูดพื้นหนักครับ โอเคครับจบด้วย spin finish ไปนะครับลูกพี่ปอนำไปก่อน 1-0 ครับเบที่2ครับ ready set 3 2 1 go shoot เข้าลายไปฮะ ยังเข้าไปแต่ยังไม่พอนะครับ โอเคครับเป็นโอเคถือว่าบุ๊กของรุ่นพี่โบ๊ทนะครับ spin finish ได้สกอร์ไป 3 2 1 go shoot ได้ครับอันนี้ได้นะครับ อ้าว และเป็นจบเลยครับผมด้วยสกอร์4-1 นะครับ เท่ากับว่าจบ ศึกนี้ไปด้วยแชมเปี้ยนของเราคือรุ่นพี่ปอนะครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป replay นะครับ งานแข่งที่ร้านมาโฮรันนะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับ ก็ได้ทดลอง combo ที่คิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้สำหรับผมนะ ก็ ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็นะหายไปนานเลยก็ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็จะหาคลิปอะไรมาลงให้นะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย
けたら。